ทำอะไรกันอยู่จ้าสาวๆ
กำลังรวบรวมข้อมูลทำเรื่องจุดคุ้มทุนยางพาราจ้ะ
ไหนขอดูหน่อยดิ
กิจกรรมยุววิจัยเป็นกิจกรรมที่รวมกันของนักเรียนที่มีความสนใจโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์ปัญหาในเรื่องที่พวกเขาสนใจ ซึ่งงานวิจัยจุดคุ้มทุนของการปลูกยางพารา นักเรียนจะร่วมกันเก็บข้อมูลพื้นฐาน และเก็บข้อมูลจากการสัมภาษณ์เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา ก็นำข้อมูลมารวมกัน และช่วยกันวิเคราะห์เศรษฐมิติ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อนำมาสรุปผลการวิจัย นักเรียนจะได้เรียนรู้การทำวิจัย และยังได้รับผลงานวิจัยดีเด่นจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยปี 2553
งานวิจัยวิทยาศาสตร์ของกลุ่มยุววิจัยจะช่วยให้เกษตรกรรับรู้และแก้ปัญหาการปลูกยางพาราได้ตรงจุดค่ะ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี